สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะสอนข้อที่ หก นะคะ ต่อจากคราวที่แล้วเลยนะ ก็คือเรื่องการหาโดเมนและเลนจ์ของฟังก์ชันนะคะ การหาโดเมนและเลนจ์ของฟังก์ชัน หาเช่นเดียวกันกับการหาโดเมนและเลนจ์ของความสัมพันธ์ที่เราเคยได้เรียนมาในก่อนหน้านี้แล้วค่ะ สัญลักษณ์การหาโดเมนนะคะ ก็จะใช้เป็นตัว D นะคะ แล้วก็ห้อยด้วยตัว F นะคะ ก็คือโดเมนของฟังก์ชัน แล้วก็ range ก็จะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว R ห้อย F นะคะ คือ range ของฟังก์ชัน โดเมนคือการพิจารณาตัว x นะคะ ว่าค่า x มีค่าเป็นอะไรได้บ้าง ส่วน range ก็จะพิจารณาที่ค่า y ว่า y เป็นอะไรได้บ้าง ทีนี้จากโจทย์เนี่ย y ไม่มีใช่ไหมคะ ซึ่งค่า y ก็คือค่าของ f(x) นั่นเองนะคะ อาจจะเขียนในรูปของ y เท่ากับหรือ f(x) เท่ากับก็ได้นะคะอ่ะเราเริ่มไปดูที่การหาโดเมนกันก่อน การหาโดเมนคือการพิจารณาค่า x ว่า x เป็นอะไรได้บ้าง หรือในทางกลับกันก็พิจารณาว่าค่า x เป็นอะไรไม่ได้นะคะ ในที่นี้ข้อที่หนึ่งที่เราทำพิจารณากันอยู่เนี่ย ลักษณะของโจทย์เป็นเศษส่วนใช่ไหมคะ เพราะนั้นถ้าเป็นเศษส่วนเงื่อนไขของการที่เป็นเศษส่วนก็คือตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์นะคะ ตัวส่วนตัวนี้ห้ามเป็นศูนย์ ดังนั้นแล้วเราก็เลยได้ว่าค่า x สามารถเป็นได้ทุกค่าที่เป็นจำนวนจริง แต่ยกเว้นศูนย์นะคะ เราก็จะได้โดเมนออกมาเป็นจำนวนจริงนะคะ ลบเซตของศูนย์ ส่วนใหญ่แล้วโจทย์ก็จะมีลักษณะเป็นเศษส่วนแบบนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถพิจารณาที่ตัวส่วนอย่างเดียวได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปสนใจตัวเศษมากนัก เพราะว่าถ้าเราดูที่ตัวเศษแล้วก็คือ x เป็นอะไรก็ได้นะคะ เงื่อนไขก็เลยไปอยู่ที่ตัวส่วนเท่านั้น ส่วนการพิจารณาค่า range นะคะ เราก็จะไปดูว่าค่า y เป็นอะไรได้บ้าง หรือในทางกลับกันก็คือค่า y ไม่สามารถเป็นอะไรได้ ถ้าเรามองจากโจทย์แบบนี้แล้วเราคงจะมองไม่ออกนะคะ เราจึงต้องมาจัดรูปใหม่นะคะ โดยพิจารณา x ในเทอมของ y นั่นเอง เราจะเริ่มจากโจทย์นะคะ y เท่ากับ สาม x บวก สอง ส่วน x นะคะ ใช้วิธีการจัดรูปเพื่อทำให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับเทอมของ y ในที่นี้ก็จะเป็น สาม x ส่วน x บวก สอง ส่วน x ค่ะ แล้วก็ y ก็จะเท่ากับ สาม บวก สอง ส่วน x แบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ครูจะสลับเอา สาม ไปไว้กับ y และก็จะเหลือ สอง ส่วน x นะคะ ย้ายตัว x ไปคูณนะคะ ก็จะเท่ากับ สอง นะคะ แล้วก็จัดรูปใหม่เป็น x เท่ากับ สอง ส่วน y ลบ สาม ตรงนี้แหละค่ะ ที่อยู่ในรูปของ x ในเทอมของ y อ่ะ x เท่ากับเทอมของ y แล้วเราก็ไปพิจารณาได้เลยค่ะว่า ค่า y เป็นอะไรได้บ้าง หรือค่า y ไม่สามารถเป็นอะไรได้ ตรงนี้เป็นอยู่ในรูปของเศษส่วนใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่าตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ การที่ตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์นั่นหมายถึงค่า y ห้ามเป็น สาม เพราะถ้า y เป็น สาม แล้วมันจะได้ สามลบสาม เท่ากับ ศูนย์ ใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็จะได้คำตอบว่า y สามารถเป็นได้ทุกจำนวนที่เป็นจำนวนจริง ยกเว้น สาม นั่นเอง อ่ะ โอเค ข้อหนึ่งก็จะได้โดเมนกับเลนจ์แบบนี้นะคะ ข้อที่สองครูขออนุญาตฝากนักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะ อ่ะ ไปดูข้อที่สามกันต่อ f(x) เท่ากับ x กำลังสอง อ่ะ square root x กำลังสองบวกเก้า เราจะมองเป็น y เท่ากับก็ได้นะคะ ข้อนี้ก็หาโดเมนแล้วก็เลนจ์ของฟังก์ชันเหมือนกัน ลักษณะโจทย์ข้อนี้ก็คือมันมี square root อยู่นะคะ เราก็จะต้องพิจารณาว่าภายใต้ square root นี้นะคะ ในทางคณิตศาสตร์ก็คือมันคือรากที่สองที่ไม่เป็นลบ เพราะฉะนั้นใน square root ก็คือห้ามติดลบ ห้ามติดลบนะคะ เป็นเงื่อนไข เพราะฉะนั้นการที่ห้ามติดลบ นักเรียนก็ไปดูว่าค่า x กำลังสองบวกเก้า ค่า x สามารถเป็นอะไรได้บ้าง เราก็จะพิจารณาขอบเขตใหญ่ๆเลยนะคะ โดยที่อาจจะมองว่าค่า x เป็นจำนวนจริงลบได้หรือไม่ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ยกกำลังสองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนจริงลบ เวลาที่ยกกำลังสองมาแล้วมันก็จะต้องได้บวกใช่ไหมคะ จำนวนที่เป็นศูนย์ยกกำลังสองก็ได้ศูนย์ และจำนวนที่เป็นบวกยกกำลังสองก็ได้จำนวนจริงบวก เพราะฉะนั้น x สามารถเป็นได้ทุกค่าเลยนะคะ เมื่อนำไปบวกกับเก้าแล้ว ยังไงก็ไม่ติดลบนะคะะเมื่อพิจารณาได้อย่างนี้แล้วเราจึงได้ว่าค่า x สามารถเป็นได้ทุกค่านะคะ ทั้งบวก ทั้งลบ ทั้งศูนย์ เพราะฉะนั้นโดเมนก็จะเป็นจำนวนจริงนั่นเอง ต่อไปไปพิจารณา range range ก็คือตัว y นะคะ นักเรียนอาจจะมองว่า y เท่ากับ square root ในเมื่อมันเท่ากันนะคะ แล้วฝั่งนี้มันห้ามติดลบ ห้ามติดลบหมายถึงอะไร มองอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มันห้ามติดลบก็คือมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเอง ดังนั้น y กับ square root มันเท่ากัน square root มันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็ส่งผลให้ค่า y ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วค่า range ของเราก็คือค่า y นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เราจะตอบแบบไหน เราก็จะตอบเป็นช่วงนะคะ ช่วงปิดศูนย์ถึง infinity นะคะ การตอบเป็นช่วงแบบนี้คือช่วงที่เป็นคำตอบที่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ แล้วก็ขอฝากข้อสี่ไปทำเป็นการบ้านเองนะคะ โดยเดี๋ยวครูจะแนะนำเพิ่มเติมว่า ตรงนี้นะคะมีอยู่สองประเด็น ประเด็นแรกคือมันเป็นเศษส่วนนะคะ ตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ และอีกประเด็นหนึ่งในภายใต้เครื่องหมายกรณตัวนี้ห้ามติดลบ เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วนะคะ ห้ามติดศูนย์ด้วยห้ามเป็นศูนย์ด้วย ห้ามติดลบด้วย เราก็เลยได้ว่ามันต้องมากกว่าศูนย์นั่นเองอ่ะผ่านไปนะคะ ไปดูข้อที่เป็นแนวข้อสอบข้างล่างนี้กัน ข้อนี้นะคะ ให้หาโดเมนนะคะ ของความสัมพันธ์ เมื่อกำหนดความสัมพันธ์แบบบอกเงื่อนไขมาให้ หาเฉพาะโดเมนค่ะ ของความสัมพันธ์ก็จะใช้สัญลักษณ์ D ห้อย R นะคะ เงื่อนไขอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ พิจารณาที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ บนขอบเขตของ R คูณ R นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เงื่อนไขที่ครูตีกรอบสีแดงนี้นะคะ y เท่ากับ x บวกสองส่วน square root แปดลบ สิบ x ลบ สาม x กำลังสอง เงื่อนไขแบบนี้บ่งบอกอะไร บ่งบอกว่ามันเป็นเศษส่วน แน่นอนพิจารณาว่าตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ และพิจารณาที่ square root นะคะ ภายใต้รากที่สองตรงนี้ห้ามติดลบ เหมือนที่ครูบอกข้อเมื่อกี้เลย พอห้ามเป็นศูนย์ห้ามติดลบ เอามารวมกันแล้วมันจึงได้ว่าค่าที่อยู่ภายใต้ square root นั้นต้องมากกว่าศูนย์นะ เราวิเคราะห์ได้แบบนี้แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะได้ว่า พิจารณาเฉพาะตัวที่อยู่ภายใต้ square root ที่ตัวส่วนนะคะ เราก็จะได้ว่าเนื่องจาก แปดลบ สิบ x นะคะ ลบ สาม x กำลังสอง จะต้องมากกว่าศูนย์นะคะ เราก็มาแก้อสมการตรงนี้กัน ลักษณะตัวนี้ลบ สาม x กำลังสอง มันติดลบนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะพยายามให้ตัวนี้มันเป็นบวก ก็จะสลับไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น สาม x กำลังสอง แล้วก็บวก สิบ x ลบ แปด นะคะ ครูเรียงดีกรี x กำลังสองขึ้นมาก่อนตามด้วย x แล้วก็ตัวเลข เครื่องหมายที่อยู่ข้างหน้ามันก็จะเปลี่ยนหมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใช้วิธีการแยกตัวประกอบ ก็จะได้ สาม x แล้วก็ x ค่ะ จากนั้นก็ไปหาต่อว่าอะไรคูณกันได้ลบแปด ก็จะเป็นบวกสี่กับลบสองนะคะ อ่า ต้องใช้ลบสองแล้วก็บวกสี่ วิธีการพิจารณาตรงนี้นะคะ เราก็ดูว่าลบสองคูณกับสี่จะได้ลบแปดที่เป็นตัวสุดท้าย ส่วนตัวกลางที่เป็น สิบ x ตัวนี้นะคะ จะเกิดมาจากไกลคูณไกลค่ะ เป็น สิบสอง x แล้วก็ใกล้คูณใกล้ค่ะ เป็นลบ สอง x นะคะ รวมกันจะเป็น สิบ x ก็คือตัวกลางที่เราหามาให้ให้มันตรงกันนะคะ นี่คือวิธีการพิจารณาว่าเราแยกตัวประกอบแบบไหนเนาะ อ่ะ จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ใช้วิธีการในการหาค่า x ออกมาก็จะได้ สาม x ลบสอง นะคะ ดูลักษณะของเครื่องหมายอสมการ เครื่องหมายมันเป็นเครื่องหมายแหลมๆใช่ไหมคะ ชี้ไปทางที่ตัวแปรอยู่เนาะ แล้วก็เราจะได้ว่า สาม x ลบสอง น้อยกว่าศูนย์ หรือ x บวกสี่น้อยกว่าศูนย์นะคะ เราจะต้องชี้ไอ้ด้านแหลมๆไปในทางที่ตรงกันกับข้างบนนะคะ นะะจากนั้นแล้วเราก็ จัดการ หาค่า x เราจะได้ว่า สามเอ็กซ์ น้อยกว่า สอง และ x ก็จะน้อยกว่า สองส่วนสาม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น x น้อยกว่าลบสี่ เมื่อได้แบบนี้มาแล้วเราก็มาเขียนเส้นจำนวนค่ะ เส้นจำนวนที่เกิดขึ้นก็จะมีลบสี่กับสองส่วนสาม แล้วเริ่มจากการเขียนเครื่องหมายบวก ลบ แล้วก็บวกสลับกัน แล้วเราก็ไปใส่ค่าว่าค่าของมันอยู่ตรงช่วงบริเวณไหน จากโจทย์ที่เราทำมาตรงนี้นะคะ มันเป็นเครื่องหมาย ตัวนี้ค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นบริเวณที่เกิดขึ้นก็จะเป็นบริเวณที่ติดลบนะคะ แล้วก็ใส่วงกลมโปร่ง เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า ก็จะเป็นวงกลมโปร่ง สรุปคำตอบ นะคะ เขาให้หาโดเมนของความสัมพันธ์ ก็คือการพิจารณาค่า x นั่นเอง เราได้แล้วค่ะว่าค่า x เป็นมีค่าอยู่ระหว่าง นะคะช่วงเปิด ลบสี่ถึงสองส่วนสาม หรือเราจะตอบเป็นเซตคำตอบก็ได้นะคะะครูตอบให้ทั้งสองแบบเลยก็คือเซตของ x โดยที่ x นะคะ มากกว่าลบสี่แต่น้อยกว่าสองส่วนสาม ค่ะ ก็จะได้คำตอบแบบนี้ โอเค วันนี้ครูก็จะสอนจบถึงแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ